อะไร ถ่ายคลิปตลอด
พี่น้อง คุณพ่อเขาเจ้านั่งอยู่น้ำกัน นั่งอยู่ห้านพระ
เขาไป
เพื่อนสนิทกับมีความสุขเนาะ
ถ่ายมาถ่ายกลับ
อีหลีเด้
ค่ะ
พี่น้องว่าดีได้เห็นสนิทเขาเจ้าก็มีความสุขเด้นั่นหยอกกันแล้ว
ปปาละสิ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปสู้กันเบิ่ง
ถ่ายมาฉันสู้
ถ่ายไปคลิปบ่มีหยังดอก
ฉันสู้
เดี๋ยว น้อยๆสิเก็บคลิปละพัน
โอ้ย 2,000ก็ให้ 2,000ก็ให้ พี่น้องซ้อสิเก็บลิขสิทธิ์น้ำข่อยแล้ว ซ้อกับบอด เพิ่นได้เก็บลิขสิทธิ์แล้วนี่เห็นบ่เอาแฟนคลับมาถ่ายรูปแล้ว นี่ล่ะบรรยากาศด้านหลังเวทีพี่น้องเบิ่ง
สู้
พี่นิวอย่าเพิ่งลงนะให้หนูดูก่อนคนจะไปดูพี่นิวหมดนะ เขาจะไม่ได้ดูหนู
ลงเพจ
นี่จะสายจอบเลยพี่น้องเบิ่ง
ใครแม่
เอาพอแล้วฉันลงแล้ว
ฮะ
ฉันจะลงแล้ว
อะไรลงแล้ว
ฉันจะลงแล้ว
นั่น เพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าทั้งสองคน
ฉันลงเลยนะ ฉันลงเลยนะ
โอเค
ฉันลงแล้วนะ ฉันลงคลิปแล้วนะ
ไม่ ให้ลง พรุ่งนี้ค่อยลงหนูลงก่อน2 โมงเช้า
จ้ะ โอ้ยต้องลง7 โมงพี่7 โมงครึ่งคนดู วันนั้นพี่ลงตี
เออ
4:30เว้ย
เหรอ
คนกดไลค์6,800
เหรอ
เออ ตี 4:30ตั้งเวลาไว้ดิ ตี 4:30อ่ะพี่ว่าคนมันตื่นแล้วเด้
คอยมีแต่คลิปเด็ดๆอยู่ในนี่เจ้าว่าได้นะ
บอกให้ยังซะ ซอ พี่น้องซอเพิ่นมามันมีแต่คลิปเด็ดๆซอยกมีแต่คลิปเด็ดๆซอยกขา
อ๋อไม่มีไม่มีหรอกค่ะ
ซอยก คลิปละ100เอา
โอ้ยคลิปละร้อย
<laughs> รอซื้อแล้วคอยอยู่หมู่สองเด้อคอยสิรอซื้อ
ยูมูซองตอนไหนพักผ่อน
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ผู้ใดเอาเจ้าไปยูมูซองก่อน
คอยเอาคอยไปอยู่เองคอยรอซื้อ
ยังไงก็ได้ห้ามเอาข่อยเข้าไป <laughs> ข่อยขี้กาต่อ
เกียรติรำคาญ
จื้นหลังเวทีจื้นคักจื้นแน่
ชื่ออะไรแห้งสนิท
จื้นคักจื้นแน่จื้นโพดจื้นโพขี้ตม800,000หุ่น สอดไปถ่ายรูป บอดไปนอนอยู่เด้อ นอนเนาะ น่ารักเนาะ นั่งอยู่ข้างกันทั้งน่ารัก เออ
บอสก็สู้เซนซิ่งอยู่
เออควักกันละ เออถ่ายรูปหน่อยเออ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 บายโทรศัพท์กันได้อพี่น้องเอาโทรศัพท์กันไปเล่นมันเอาโทรศัพท์กันไปเล่น ว้าย ว้ายเช็คโทรศัพท์กันกันมา เลิศ เออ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 นี่อย่างก็ได้เช็คโทรศัพท์กันเออ เออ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 พี่น้องเขาจะเช็คโทรศัพท์กัน เอาบ้าแม่นบ้าเออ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  ฟ้าวคุบว่าสันเนี่ย ตอนที่แรกเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกว่าบอสเอาโทรศัพท์เพิ่นไปเล่น พี่น้องเขาจะเล่นโทรศัพท์กัน ไม่จริง เอายาดมมาเนี่ย
เออได้ยินบ่แม่บอกให้ปิดโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ฮะ เก็บของให้กันพี่น้อง น่ารัก เออเออพวกน่ะเออซอก็ทำหน้าที่เก็บเครื่องสำอาง ทำหน้าที่ เก็บของเก็บหยัง
เข้าบ้านเลยค่ะทำกับข้าวด้วยผัว ผัวเอ็นนิดบอกไม่ต้องมา
กาแฟความ
เอา
กระดาษใบนั้นมากระดาษใบนั้นมาซับได้เยอะ
แม่เจ้าเป็นยังก่อนนะ ไม่ใช่ เจ้าเฮ็ดหยังทำไมแม่
น่ารักน่ารัก
แม่ มาพี่เห็นเลย
เอาแม่ก็หุ่มไปเซ็ตหลายคนแต่
มันได้คลิปหนึ่งอยู่ด้วยล่ะ
ฮะ
มันได้คลิปหนึ่งอยู่
เออนี่เลยนี่
ของเมื่อเป็นเมื่อจากแม่ จ้าจ้า กันวันที่17จ้า จ้าเอ้ยเมื่อเด้อแล้วเจอกันวันที่17
พี่นิวตัวใหญ่มากเลย พี่นิวบังเต็มกล้องเลย พี่น้องบอสสิถอดเสื้อแล้ว นี่จุดค่ายแม็กมันอยู่มองนี่นี่ นี่ นี่ละจุดค่ายแม็ก มองนี่ละมองเอา นี่ละ
ไอเราก็คิดว่าอะไรงานเข้าจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า
เออ
งานเข้าแล้วไง มันไม่มีงาน
สอบเป็นคนเก็บ เครื่องสำอางให้บอส บอสกับเปลี่ยนเสื้อโอ้โอ้เซ็นเซอร์เด้อพี่น้องเซ็นเซอร์มองนี่บ่เอา
ตั้งหนามาแล้วแม่
เซ็นเซอร์ไว้นะคะไม่เอานะคะ
คนหลายเนาะ
เซ็นเซอร์นะคะห้ามดูค่ะ
ถ่ายรูปน้ำเฮากับอาจารย์เอา
นั่นเลย ดาราเนาะ
ไม่ยังก่อนแม่ นี่ยังก่อน ผู้ไทยกับไทย
แม่
ผู้ไทยกับไทยมาสัน
ไปเขา แม่เป็นถ่ายเขาคิ้วเขาของน้ำมันเดี๋ยวผู้นางก็มาขอถ่ายรูปนะแม่
เออ
ขอถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปทุกเจ้าหนู
จัก 20 แมน
ยี่หลี
หน้าห้องน้ำ
คอยออกไปเพราะได้แจ้งหน้าเด้ออกไปเลยอ้าวแจ็คกี้อ้าวโอ้ยเนาะ
ผู้น่ะถ้าแต่ข่อยลงรถมาก่อนมาไกลนี่เนาะลงรถมา
พี่น้องบ้านเอ
เออ
เอาแม่สิพะนะ
บีเพิ่นลดอยู่แล้ว
เออ
ถ่ายรูปนะแม่พะนะ
แฟนคลับบ้านเอบีผมถ่ายเอา แฟนคลับแม่แตนเนาะช่องแม่แตนใจเกินร้อยเนาะ
มาถ่ายรูปนะจนมาฮอดหน้าวัดเอา ถ่ายรูปมานำพระเจ้านะ
โพสหรือยังไหนมาดูหน่อยเอามาดูก่อน
ไม่ได้
เอามาดูนี่เอามาดูในนี้นี่
ไม่ดูแล้วก็ไม่โพสต์ไม่ให้ใครดูทั้งนั้น
เอา พี่น้อง ซอยยกมิตรรูปเด็ดๆ
เด็ดอะไรก่อนเด็ดลำบากอะเนาะแม่เนาะ
อยู่น้ำ อยู่ในซอยยกอยู่น้ำซอยยกนะพี่น้องเด้อ
ไม่เห็นที่มันไม่ค่อยลำบากจริงไม่มีอะไรเลย
อ่ะ ทางนั้นก็กำลัง ลักใส่ของเพิ่น ไปแล้ว
หมากไข่ก็นั่น
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว